แล้วก็ขอบคุณทุกคนค่ะที่ช่วยหนูเมื่อวาน
เออ อืม อืม
ค่ะ แล้วก็อยากให้ฝาก ให้ดูหนูเป็นกรณีตัวอย่างว่าชีวิตมัน
เออ นะ
พังขนาดไหน
อืม
ค่ะ แล้วก็หลังจากนี้
รับปากสิ
รับปากเลยค่ะว่าจะไม่เล่นอีกแล้ว
อืม อืม
ยากนะ
ในผ้าไหนที่เราใช้เนี่ย
อืม
ที่เราใช้มัดอะ
ที่เราใช้มัด
ทิ้งไปแล้วค่ะ
ทิ้งไปแล้ว
ติดหนี้นอกระบบค่ะ
อืม
แล้วก็ หวังแค่จะเอาเงินจากการเล่นพนันไปใช้หนี้เขา ใช่ค่ะทางเลือกสุดท้ายเลยก็คือเอารถไปจำนำ ใช่ค่ะ เพื่อจะเล่นแล้วก็ได้เงินมา ก็จะเอาไปเอารถออกก่อนแล้วก็จ่ายหนี้นอกระบบแล้วก็กลับบ้าน แค่นั้นค่ะ
ยังหนี้อยู่อีก
รถเอาไปจำไว้60,000ค่ะแล้วก็นอกระบบตอนนี้อยู่ที่26,000ค่ะ
ก็คือที่บอก4 เจ้า
อืม
ใช่ค่ะ
คงไม่ถึง26,000แล้วล่ะมันลดไปเรื่อยอืม แล้วรถไม่ได้จ่ายเลย60,000
ไม่ได้จ่ายค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนค่ะที่ช่วยหนูเมื่อวาน
เออ อืม อืม
ค่ะ แล้วก็อยากให้ฝากให้ดูหนูเป็นกรณีตัวอย่างว่าชีวิตมัน
เออ นะ
พังขนาดไหน
อืม
ค่ะ แล้วก็หลังจากนี้
รับปากสิ
รับปากเลยค่ะว่าจะไม่เล่นอีกแล้ว
อืม อืม
เมื่อวานนี้ตอนประมาณ4 ทุ่มกว่าเขาส่งให้คุณพ่อค่ะพ่อกลับมาจากทำงานพอดีเขาก็ส่งให้พ่อ ส่งให้พ่อเนี่ยพ่อก็เลยขึ้นมาหาแม่เพราะว่าแม่ขึ้นนอนกันหมดแล้ว
ครับ
พ่อบอกเนี่ยมันเกิดเรื่องอะไรเนี่ย มันมีอะไรเกิดขึ้นพ่อเขาก็ร้อนใจกลัวลูกเกิด โดนทำร้ายหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยชวนกันมาที่โรงพักที่นี่เพราะว่าเราอยู่เขตนี้ใช่ไหมคะเราก็ต้องมาที่นี่ก่อนเพื่อให้ตำรวจเขาประสานงานให้เขาตามจากรถก่อนทีแรกเขาไปหาตามรีสอร์ทอะค่ะไม่เจอรถเขาก็กลับมาเขาก็มาดูที่น้องส่งให้แฟนเป็นรูปห้องพักอะค่ะแล้วมันมีเป็นโลโก้เล็กๆอยู่หน่อย เลาะสืบที่นู่นเขาก็เลยดูแล้วเขาก็ออกไปตามจนเจอน้องอยู่ค่ะก็เลยพาน้องกลับมา
ใจ
ให้ทุกคนรู้ว่าการที่ลูกติดการพนันแล้วพ่อแม่ไม่รู้เนี่ย ผลเสียที่เกิดขึ้นมาน่ะมันเยอะ แล้วก็อยากให้ ลูกทุกคนน่ะรู้ไว้เลยว่าทำแบบนี้มันไม่ดีทำมาหากินช่วยพ่อแม่ดีกว่า